การเพิ่มลดราคาขณะกำลังขาย เราสามารถเพิ่มลดราคาขณะกำลังขายได้นะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ลอง เพิ่มลดรายการนะครับ ผมต้องการที่จะ เพิ่มราคา หมูผัดน้ำพริกเผาเนี่ยจากราคา 90 บาทเป็น 100 บาทนะครับ ผมก็มาทำการเลือกรายการตรงนี้ แล้วคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ บวกลบ B นี่นะครับ แล้วก็มาเพิ่มจากเดิม 90 บาทเนี่ยเพิ่มเป็น 100 บาท ก็คือเพิ่มอีก 10 บาท นะครับ คลิกปุ่มตกลงก็จะเพิ่มรายการเป็น หมูผัดน้ำพริกเผาเนี่ยจากเดิม 90 บาท เราสามารถเพิ่มเป็น 100 บาทได้ ก็นี่คือเพิ่มราคา แต่ถ้าเกิดว่า ตัว หมูผัดน้ำพริกเผาเนี่ย เราต้องการเพิ่มจำนวนด้วย แต่ว่า ราคาเดิมเลยเขาเป็น 90 บาท แต่เราถ้าเกิดเรากดปุ่มเพิ่มตรงนี้ นะครับ ก็เท่ากับว่า เราเพิ่มไปอีก100ก็คือคิดเป็นราคาใหม่เลย คิดเป็นราคา100เลยนะครับ ตรงจุดนี้ นะครับ ก็เท่ากับว่าเรา บวกเพิ่มราคาจากเดิม 90 บาทเป็น 100 บาท ก็คือ 1 ถ้าเป็น 2 เราก็คือ 100 บาทเหมือนเดิมนะครับ ตรงจุดนี้คือการเพิ่มราคานะครับ เพิ่มราคาของสินค้า เพิ่มราคาของรายการได้เลยขณะกำลังขาย จากตรงจุดนี้ วุ้นเส้นนะครับ จากเดิม 50 บาท เราเพิ่มราคาเป็น 55 บาท เราเพิ่ม 2จำนวนนะครับ สมมติว่าผมเพิ่ม 2จำนวน เราต้องการเพิ่มราคาจากเดิมเนี่ยเป็น 55 บาท จากเดิมเป็น 50 เพิ่มราคาเป็น 55 บาทนะครับ ก็โปรแกรมก็จะคิดให้ 2 เลย 55 คูณ 2 ก็คือ 110 บาท นะครับ นี่ก็คือเป็นการเพิ่มราคาขณะกำลังขาย นะครับ